สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณเขตของอำเภอชุมแสงนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะฮะก็ขับรถผ่านอีกแล้วครับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะบริเวณแถบนี้ก็จะทำ ข้าวนาปีนาปรังนะครับ จะปลูกข้าวนาปรังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ระหว่างขับรถมานี่ส่วนใหญ่ผมก็จะเห็น ข้าวกำลังเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าแปลงด้านหลังผมนี่มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ออกเหลืองทอง ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะ สงสัย ข้าวน่าจะสุกประมาณนี้นะฮะน่าจะเป็น ออกรวงแล้วก็สุกแล้วนะฮะ ก็เลยเดินลงมานะครับ ระหว่างนี้ฮะอย่างด้านหลังผมเนี่ย อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วข้าวกลุ่มนี้จะเป็นข้าวที่ปลูกด้วยรถปลูกด้วยเครื่องนั่นเองนะครับ นะฮะ สังเกตดูข้าวที่ปลูกด้วยเครื่องนี่มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับนาดำแต่ว่า จะถี่แล้วก็ต้นเล็กๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น จะมีหญ้าขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาจาก พี่ที่เป็นชาวนานะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่า ถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยมันก็จะมีข้าวจะมีหญ้าขึ้นเยอะมากนะครับ แต่อันนี้จะเป็น ข้าวที่ปลูกด้วยเครื่อง ซึ่งจะมีการลงทุนต้นทุนก็จะสูงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังนะครับว่า มันสีเหลืองได้เหลืองอร่ามที่เป็นสีทองเนี่ยเพราะว่าข้าวสุกหรือเปล่านะครับ ครับโดยปกติช่วงเดือนมกรากุมภามีนานะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ เข้าสู่ฤดูแล้งนะฮะซึ่งการทำนาเนี่ย ก็ จะทำได้เป็นนาปรังในเฉพาะเขตที่ มีการชลประทานที่ดีนะครับมีน้ำนะฮะ นะครับ อย่างที่นี่นะครับอำเภอนครสวรรค์อำเภอ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะจังหวัดพิจิตร จังหวัดชัยนาทประมาณนี้นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะเป็นเขตพื้นที่ราบภาคกลางนะครับ ซึ่งสามารถทำ ข้าวเป็นนาปรังนะครับได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณ เขตอำเภอชุมแสงนั่นเองฮะบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรใครรู้จักบ้างฮะคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปได้นะครับ นะครับ มันมีลูกสีดำๆด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรนะครับนะฮะ สูงใหญ่ให้ร่มเงาเลยนะครับบริเวณนี้ บรรยากาศของทุ่งข้าวในเขตภาคกลางเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรฮะจะสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับนะฮะเพราะว่าไม่มีภูเขา เป็นพื้นที่ราบภาคกลางนั่นเองนะครับ ปรากฏว่านะครับผมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะครับ ข้าวออกรวงนะฮะ แล้วข้าวสุกแล้วนะครับ มันถึงได้เหลืองไงครับ ก็จะเป็นทุ่งรวงทองนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะไม่นานนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเหลืองแบบเหลืองสีทองเลยฮะเป็นทุ่งสีทองเป็นทุ่งรวงทองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บเกี่ยวกันต่อไปนะครับ เสียดายครับผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพันธุ์ข้าวนะฮะ ถ้าผมมีความรู้ผมก็จะให้ความรู้ควบคู่ไปด้วยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะฮะ ก็นำเสนอในส่วนของความสวยงามนะครับของบรรยากาศของทุ่งข้าวก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับ ต้นข้าวพันธุ์นี้เตี้ยมากครับทุกคน น่าจะประมาณเลยเข่าผมมานิดเดียวเองนะครับ นะฮะเตี้ยมาก <laughs> ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ แล้วเป็นข้าวน่าจะเป็นข้าวเจ้าอะครับข้าวเจ้านะฮะ นะครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับทุกคน ก็ช่วงนี้เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของมีนกกระยางนะครับนกกระแตแต้แวดนะฮะ ก็ถลาบินเล่นลมนะฮะ ครับสรุปก็คือข้าวเหลืองๆ ที่เราอยู่ขับรถอยู่ด้านบนแล้วเราเดินมาแล้วเห็นเหลืองๆเนี่ยก็คือปรากฏว่า มันเป็นข้าวที่สุกจริงๆนะฮะเป็นทุ่งรวงทองนะครับทุกคนนะฮะ เวลาผมเดินลงมารีวิวตรงทุ่งข้าวทุ่งนาเนี่ย ผมยอมรับว่ามีความสุขนะครับนะฮะที่ได้เห็นความสวยงามของทุ่งข้าวนะฮะ นะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คลิปนี้ผมก็พาลงมาแวะ ชื่นชมความสวยงามของ ทุ่งรวงทองด้านหลังนะครับก็เลย แวะลงมาเก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากทุกคนนั่นเองนะครับก็ ในคลิปนี้ก็สั้นๆนะฮะเก็บ ภาพสวยๆมาฝากนะครับก็ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็ผมเองก็ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะฮะ อย่างผมนี้ผมว่าผมมีต้นทุนอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าผมมี ลักษณะงานที่มีการเดินทางตลอดเวลาก็จะสามารถ เห็นความสวยงามเห็นความแปลกเห็นอะไรต่างๆนานาที่เราเดินทางไปนะครับ ระหว่างเส้นทางที่เราจะไปจุดหมายปลายทางนะครับผมก็จะไว้เก็บบรรยากาศดีๆสวยๆมาฝากทุกคนนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะฮะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ